ต่อไปขอเชิญ CEO ครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เทคโนโลยีที่เรานำเสนอวันนี้คือ Virtualization เครื่องถ่ายโอนความทรงจำและประสบการณ์การเรียนรู้ของมนุษย์เข้าสู่โลกเสมือน ผู้ใช้งานสามารถเรียนรู้ได้ผ่านความรู้สึกจริง ในสภาพแวดล้อมจำลอง เช่น ห้องผ่าตัดเสมือน หรือสนามประวัติศาสตร์โบราณ
แทรกกราฟิกอวตาร 3D ในโลกเสมือน กำลังเรียนวิทยาศาสตร์ ภาษา การจำลองงานอาชีพ
ต่อไปขอเชิญ CTO พูดต่อได้เลยค่ะ
เทคโนโลยีของเราใช้ AI Knowledge Cognitive Mapping Blockchain Security เพื่อป้องกันข้อมูลความจำของผู้ใช้จากการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต เรายังมีโหมดเรียนรู้กลุ่มที่ช่วยให้นักเรียนจาก ทั่วโลกสามารถเรียน ร่วมกันได้แม้อยู่คนละที่
แทรกกราฟิกโลกหมุน เชื่อมต่ออวตารหลายประเทศเข้าห้องเรียน VR ด้วยกัน
ต่อไปขอเชิญนักลงทุนสอบถามได้เลยนะคะ
ฟังดูน่าสนใจมากครับ แต่บริษัทจะทำให้เทคโนโลยีเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างไร โดยเฉพาะเด็กในพื้นที่ที่ห่างไกล
ค่ะ เรามีโครงการ CSR ชื่อ Virtual Classroom for All นะคะ โดยบริจาคชุด Bison Rice ให้โรงเรียนชนบทพร้อมสัญญาณดาวเทียมในการดาวน์โหลดบทเรียน เรายังร่วมมือกับภาครัฐและ NGO เพื่อให้ความรู้ทางดิจิทัลเข้าถึงทุกคนค่ะ ขอเชิญ MC พูดต่อได้เลยค่ะ
เทคโนโลยีของบริษัทโลกเสมือนจำกัด ไม่ใช่แค่พัฒนาเพื่อผลกำไร แต่เรามุ่งสร้างอนาคตที่ทุกคนเข้าถึงการเรียนรู้ที่มีคุณภาพเท่าเทียม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสู่อนาคตแห่งการเรียนรู้เสมือนจริง แต่เปลี่ยนชีวิตจริงได้ที่ www
virtual.com
หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ค่ะ